คาแรคเตอร์
ไป
ฮิวฮิว
เขาจะสร้างตัวตนนะ
ฮิวฮิวฮิว
ฮิวหีเลย
ฮิวหน้ามึงไงสัตว์
ตายหวานเจี๊ยบแม่ไหนมา
มันมันไม่ตึงไงพวกพี่จะล่อกันเองนะ
สามพี่น้องลบนี่ไปก่อนเลย
เ
กองแรก
ขนาดพินเขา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 ยังมีพินสามสามพี่น้องเลยนะ
เออสามตระกูลใหญ่รู้จักปะสามน่าจะนาน โอ้ยเเลิกพูดได้ไหมเนี่ย
ตัวผมใช่ไหม
เรียบร้อยพี่จอร์ดนอน
เออไอ้เหี้ยโดนกูคนเดียวด้วยนะ
เบิกเบิกเบิกทางเข้าแล้วไป
ไปเจาะเจาะ
ลายน้อง
ไปครับ
บ้านแตกบ้านแตก
เลยจองกระถิ่นเลยจองกระ
บ้านแตกบ้านแตก
บ้านแตกแหลกขาด
อะไรครับเนี่ย
แต่ก็ต้องอยู่วัดดีเฮีย วัดเท่านั้นจะเยียวยาทุกสิ่งได้สัตว์
หลวงพี่แปงกลับวัด
อย่าบอกนะคืออยู่ในบ้านกันหมด
เชี่ยโด่งคอดำนึงมัน
เอ๊ะแปงนี่เข้าลิงมาแล้วอ่ะ
กู
เข้าลิงกลับมาแล้ว
กลับมาแล้วเหรองั้นจะไปต่อ
แล้วคุณไม่เห็นเหรอ
อ๋อ
ห้าล้านเลยเหรอ
เฮ้ยมันเข้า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 เข้าสองตัวออแตกกับแสนภูมิ
เฮียมันไม่ลง
ห้าล้านแล้วเหรอ
อยู่อยู่แล้วอยู่
ห้าล้านแล้วเหรอ
พี่เป้พี่ตี
อีไง
แล้วแล้ว
โอ้โหเฮียแม่งหลบ
หลบมา
บ้านเกียร์ไปเลย
เอาแต่เอาแต่
น่าจะ
สี่หมื่นสี่หมื่นตายแล้ว
ตายละตายละ
แกที่เพหมอพี่ก้าละเฮ้ย
ไปไหนแต่บูมแต่บูมไปไหนแต่บูม
ไอ้แป้งอยู่ในบ้านวะ
ทำเหี้ยอะไรมึงนี่ไปยาว
ไอ้เหี้ยเดินยิงกูแตกเดินกูยิงแตก
หมออยู่ตรงหน้านะไอ้เหี้ยแต่บูม
โอ้ย
โอ้โห
ครับ
ร้อน
ครับ
เฮียไปหมดเลย
ใหญ่ใหญ่ไอ้ไล่คอมโบครั้งเดียวก็พอแล้ว
ไอ้แสนภูมิไปไหนแสนภูมิ
ทีเดียวแล้ว
ไปไหน ไอ้เหี้ยเอ้ยมันหลุดว่ะ
โอ้ยหมอตาย
โอ้ดูสิบสอง
แสนภูมิตาย
แกละก๊อต กูยืนแนวหลังกูไม่ต้องใช้แก้พิษ
สะท้อนใช่ไหมนี่ที่ตาย
ได้ไหม
นอนแตกนอนแตกนอนแตกเอานอนแตกหน่อยนอนแตกนอนแตก
ยิงแล้วครับล่วงแล้วครับ
แป๊บแป๊บ
โอ้ไป
ป่า บังบังยิงก่อนเลยผมไม่
ยิงเลยกูว่าแล้วดีแล้วกูไม่ยิงก็ไปสัตว์
คุณว่าเมื่อกี้กูต้องบอกเมื่อกี้กูบอกให้บังยิงก่อนนะ
เห็นนั่งสีเข้ามาก็รู้เลยสัตว์
มาแล้วมาแล้ว
ไอ้หีเอวนี่ก็ลาดกูจังไอ้สัตว์
เรียบร้อยแปง
ไม่ได้คิว
ต้องบุกไอ้ฟิกมึงต้องเข้าไปทะลวงมันหรอกมะ
ไอ้เชี่ย
เป็นไรกันอะ
ตอนเดินผ่านพินไอ้สัส
เอือ
ตาย ไปก่อน
โอ้โหหมดกองเลย
แสนภูมิไปแล้ว ล็อกละ
ตายแล้วครับ เตรียมตัวระวังไว้
โอ้โหหมด
พิษปุ๊บกูตายปั๊บอีเหี้ย
โอ้โหเตรียมตัวระวังไว้
เวลาสีสีเข้า
เข้าได้ไหม
เข้าได้เข้าได้เข้าได้
เลื่อน
แอบคาถางก็ไม่รอดเลย
โอ้โหผมตามไปด้วย
ไอ้ยา
เออหมอไปหมดเลยขวา
เฮียนี่อยู่ไปดูแล้วแตก
ไปก่อนละ
ไอ้เชี่ย
อะไรพิษ
ไอ้ตอนต้นไหว
โอ้บ้าพิษ
เหี้ย
อุ้มดิอุ้มดิ
ถอนอย่าง
เม็ดแล้วเม็ดเม็ดแรกเลยนะบัง
จริงก่อนหนู แอะ
เรียบร้อยกระตะท้อนเห็นนะ
ตีกูหกพันแต่มันจะได้กูจ่าย
อ่ะเรียบร้อยใครหักอีกคนนึง
ไอ้เชี่ย
นอแตดนอแตดนอแตด
โอ้โห โอ้โหจะตามมานะ
พิษแล้วนะหนูอ่ะ
ไอ้เหี้ย
โอ้โหเหี้ยสะท้อน
แต่ที่ว่าไอ้เหี้ยเขาวิ่งเขาบอกวิ่งมาตรงปากคุณลอยอยู่เว้ย ยอมจำนนเลยไอ้เหี้ย
นอแตด นอแตดไม่เอาหมอแล้ว นอแตดนอแตดเอาหมอนอแตดเอาหมอ
บอลหลุดบอลหลุด
ล็อกแล้วล็อกแล้วล็อกแล้ว ตาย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  เฮ้ยแสนภูมิ ตายตายตาย
ตบกูหน้าหลบกูได้เฉย
ตาย
กลายเป็นตำนา น
โอ้โหสะท้อน
ตอนอีกแล้ว
เรียบร้อย
ไอ้เยอะ ยังไม่ทันยิงเลยสัตว์
ถอนดีถอน
อะ
ยิง skill อ่ะดูอ่ะอ่ะกูยิง skill อ่ะ
นอแตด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 ตาย
เชี่ย
ลงอีกแล้ว
อย่างสะท้อน
นี่ถ้ามึงไม่มาสะท้อนเลยเนี่ยคะแนนแม่งห่างวันหนึ่งสองสามหมื่นเลยนะมึง
เห็นสิบตัวที่ตายไหม
ตกแล้ว
วิ่งมากระบี่รวมหนึ่งใส่กูพี่ก้า
ตายปะไม่เหลือ
เหลือเหี้ยแล้ว
เอ้ยแปลงแปลงแปลงตายตาย อุ้ยเฮียห้าปาน
สิบตัวที่ตายคือสะท้อนหนึ่งตัวที่ตายคือกระบี่รวมหนึ่ง
แปลงไอ้แปลงมาไอ้แปลงมา
สุริยาผมก่อนเอง
รอปรับเพลง ไม่กดตามสามเลยกับกระบี่ยากเลย
คือกูเพิ่งเกิด
โอ้โห
วิ่งแล้วทำไมมันไม่วิ่งวะ
ยิงอยู่ตรงปั้นตายหาทุกตัวไอ้เหี้ย
เอาบ้านมา
ว่าหลุดเปล่า
เยอะครับ
ไอ้ยากิยากิยากิ
หลุดไปตัวนึง
อ่า
ถอยถอนอีกแล้ว
ผมไม่เกี่ยวครับรุ่นรุ่นรอบเมื่อกี้ผมไม่เกี่ยวครับ ผมครับตายจ้า ตายไปจ้า
เอาบ้านมาแสนปุ่มลุก
ช่วยอยู่
กำลังกำลังกลับไปครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ตาย
ที่กูยิงตั้งนาน
เฮ้ย
ยากิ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 
ล็อกแล้วล็อกแล้ว
เอาเหี้ยแต่กูมาโผล่นี่ได้ไงวะเนี่ย
ไม่รอดไม่รอดแต่ทู
ที่อยู่ๆก็มาโผล่
เอาออกมายิวข้างนอกก็ดูเด็ด
ไปแล้วใส่กูไปแล้ว
นี่ล็อกไม่ได้โอ้โหสะท้อน
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ไอ้ตอนเอามาเล่นตัวใครเอาไอ้สัตว์เอ้ยมันยืน เล่นไอ้นี่อยู่เล่นบัฟ
ยืนถูพี่เลยปะ
เออมันมันยืนไอ้นี่อยู่ไงเล่นเล่นบัฟมันอยู่
คุณพับหลุดนะ
สะท้อนเองไงพี่อ่ะ
แสนภูมิมาแล้วนะแสนภูมิมาแล้วนะ
เออ
โอ้โหสะท้อนเหี้ย
นั่งขี้ก็ล่วงดิยากิ
โอ้ เหี้ยตายเอง
ล่วงเชี่ยเลือดเท่าไหร่วะเนี่ยไอ้สัตว์
น่าจะสองหกอ่ะสองหกกว่า ผมคิดว่านะ
ผู้ใด
ยากิ
แสนภูมิ
ตายตายตาย ตายไหมเอาไม่ตายแล้วเนี่ย
ไม่ตายไม่ตาย
สองคูณสามอ่ะนะ
ล็อกอยู่ ตาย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 ละ หมอก็ตายด้วยนะ
ไม่เป็นไรไม่ไม่ใช่หมอผม
ไอ้ยาแดงหมดนี่ว่า
แสนภูมิไปแสนภูมิไป
ล็อกไม่ได้
มันวิ่งมาให้มันวิ่งมาให้มันวิ่งมา มันนอนร้อยสี่สิบ ล้มหมด ล้มหมดล้มหมด
โอ้ยซิกแซกซิกแซกซิกแซกเข้าบ้านซิกแซกเข้าบ้านด้วยซิกแซกเข้าบ้านซิกแซกเข้าบ้านซิกแซกเข้าบ้านนะซิกแซกเข้าบ้านซิกแซกเข้าบ้าน
นี่มันมันสะท้อนเก็บแตกเลยนะ ตายอย่างจริงเชี่ยของสามไม่ร่วง สามหมื่น
ขวาขวา
จะเข้าบ้านจะเข้าบ้านจะเข้าบ้านแล้วจะเข้าบ้านแล้วหิวสกอร์แล้วหิวสกอร์แล้วหิวสกอร์แล้วจะเข้าบ้านแล้วจะเข้าบ้านแล้วหิวสกอร์หิว
น่าสงสาร
ช่วยอยู่พี่อา
สกอร์
เหี้ยมันกูโดนสองเก้าเลย
เป็นไรเหี้ย ออกรอตัวทั้งว่า
อุ้ยไอ้ที่เอาแต่
ตาย
โอ้โห
ตอนตอกสามหมื่นเลยอะ
เข้าไม่ได้ตายอยู่วงฟ้าไป
พยายามเข้าพยายามเข้าไป วิ่งมาใหม่
สู้ๆอีกนิดเดียวใกล้ถึงหมอละ
เกี่ยวแล้วเกี่ยวแล้วเกี่ยวแล้ว
โอ้ พุ่งออกเลยผมอ่ะ
ไปวิ่งมาใหม่
เอ้ย รอดูวงเนี้ยแตก คอยดูเดี๋ยวมีพิมพ์วิ่งมาแตก
ทำไมเขาไม่
อืม
แน่นอน
จี
หาหนักวงวะ อ๋อหนักวงแต้มฟรี ก็ว่า
เราเป็นลูก
เขาไม่หัวร้อน
วิ่ง
ทำได้ไหม
โอ้โหหมัดเยอะขนาดนี้
หนอนดิ
เออแม่งออกออกก็โดนล็อกออกก็โดนล็อก
ไอ้จูไอ้จู
ยิงสองหมื่นเจ็ดเลือดสองหมื่นสี่
ไอ้จูยังไม่ตายไอ้จู
ยาหมดแล้ว
เหี้ย
โอ้
ไอ้ที่แสนภูมินี่แม่งวิ่งมาตีแต่หนักพุงนะ
กระบี่อนิเมะนี่
เรียบร้อยพี่โดดสะท้อนอีกไหม
นี่เขาไล่กูอยู่คนเดียวเลยไอ้สัตว์
เอ อ
เยอะยาอยู่ไม่จบวอล
ยังไม่จบหรอก
หมดแล้ว
นอนแตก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 นอน
ไอ้จูไอ้จูไอ้จูไอ้สัตว์ไอ้จูไอ้จูเอาตัวนั้นไป
ตัวไม่หรอก เออคนละตัวพี่ชาย
เอาไปมาไอ้สัตว์
ตัวหลังผมขอนะ
เหี้ยนะ
เยอะยี่ผมมด
อะไรเก้าอะไรเก้ากลับไปมันไม่ใช่ที่เด็กเล่นไอ้สัตว์
ถือว่าหาลงตัวคนละหนึ่ง
กลับไปเก้าไอ้มือจะ
เฮ้ยเฮ้ย
ที่มือ พี่
แต่พูดบ้าน
เฮ้ยล็อกไม่ได้
ตายห่าหมดเลย
ตายแล้วตายแล้วตายแล้วไอ้ร้อย
เฮ้ยเกากูปลดล็อกขานะปลดล็อกขานะเกานะ
ระยะคุณไม่ได้
สะท้อน
คุณยิงติดดูงานเดี๋ยวคุณยิงติดรอดูรอดูรอดูยิงดิ ยัดแหวน
เขาเรียกเข้าบ้านฝั่งซ้ายครับ
โอ้ว่า ติดผิดตาย
ไอ้
หมอตายหมอ
บ้านเยอะนะบ้านหลุดเยอะนะบ้านหลุดเยอะ
เข้าบ้านหมดแล้วกำลังจะถึงแล้วถึงบันไดแล้ว
อ้าวหมดแล้ว
มันมีมันมีไปขวาตัวหนึ่งอ่ะตะนอน
กำลังเดิน
ป่าเดินเดินมาถึงไปกันสักหมด
โอเคตาย
เกิดหมอครับเกิดหมอได้ครับบ้านเคลียร์ครับ เกวิ่งมาแปดหมื่นล้านตัว
บี
อ่อนแอหนู
กูว่าลมหนึ่ง
ผมมาปั๊มหมอจนผมเปลี่ยนแล้วคุณ
ตูนพี่ตูน
ผมรู้มันแหลกตรงไหนมันจริงก็ชอบ
ร้อยสี่ล้มเหลือกระบี่ ไม่ใช่ไม่กด
แสนภูมิไปอ่ะพี่ตูนแสนภูมิไปอ่ะ
กระบี่ลงละ
พี่โด่งอยู่เฉยโอ้ยเดินหนีกูอีก
วาซาบิตามสุดป่า
อ้า ว ทำไมยากิ
เขาเรียกว่าตอนเขาเรียกว่าตอนออกมาไอ้สัส
ซอย วาซาบิตามสุดซอย
พี่ไอ้ล็อกแล้วปล่อยพี่ไอ้ล็อกแล้วปล่อย ไม่งั้นมันสวน
เฮ้ยตายพี่ไม่ต้อง
โดนไงยิงไอ้เหี้ยแน่นี่แม่แม่กดสติ๊กเกอร์ด้วยว่ะ
ผมเอง
ไอ้เหี้ยแต่มึงก็โดนแม่ยิงตายโดนแม่กดสติ๊กเกอร์ใส่ด้วยสัส
พี่ตูนคนละนัดไม่โตนว่ะ
ลงมา
หลุดปะ
ลงมา ลง
ล่วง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 
กระโถ มีตาหลังอยู่แล้วชาย
โอ้โหแต่ตอน
ตาย
เรียบร้อย
ตายวิ่งมาใหม่
ตีบอสกันครับตีบอสกันครับ